ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผย ทุกคดีคลี่คลาย ราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณ คอยไขปริศนาแห่งความมืด นำพาความลับจากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
เสียงกริ่งร้านเบาๆดังขึ้นในความมืด5 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งนี้ยังคงเปิดไฟสลัวๆราวกับรอใครบางคน หญิงสาวในชุดทำงานเดินผ่านร้านเธอชะงักเมื่อได้กลิ่นกาแฟหอมๆลอยมา ราตรีกำลังจดจ่อกับหนังสือในห้องสมุด เฮ้อหิวจัง ราตรีพูดพลางลูบท้อง นี่ก็ดึกแล้ว แต่ยังอ่านไม่จบเลย ราตรีบ่นพึมพำ จู่ๆราตรีก็รู้สึกหนาวขึ้นมา อีกแล้วเหรือ ราตรีพูดเบาๆ ร่างของราตรีแข็งทื่อก่อนที่วิญญาณจะเข้าสิง ช่วยด้วยที่ร้านกาแฟเสียงแปลกๆดังออกมาจากปากของราตรี ปักษาที่นั่งอยู่อีกมุมของห้องสมุดรีบวิ่งเข้ามาหา เฮ้ย เจราตรี ปักษาตะโกน ปักษารีบคว้ามือราตรีพยายามใช้พลังสัมผัสเงา ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น ร้านกาแฟเล็กๆในตรอกแคบ หญิงสาวในชุดทำงานกำลังดื่มกาแฟ แล้วจู่ๆเธอก็ล้มลง โอ้โห คดีฆาตกรรมที่ร้านกาแฟงั้นเหรือ ปักษาพูด ราตรีค่อยๆฟื้นขึ้นมา ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ราตรีพูดเสียงสั่น ร้านกาแฟที่เปิดดึกมีคนตาย ราตรีเล่า งั้นไปดูกันเลยไหมเจ๊ ปักษาชวน นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วนะ ราตรีทักท้วง ยิ่งดีผีชอบออกมาตอนดึกๆนี่แหละ ปักษายิ้มกวน ทั้งคู่เดินมาถึงร้านกาแฟ ร้านยังเปิดอยู่เลยแปลกจัง ราตรีสังเกต เข้าไปกันเลยไหมเจ๊ ปักษาถาม อย่าเรียกฉันว่าเจ๊สิ ราตรีบ่น ทั้งคู่เปิดประตูร้านเข้าไป เสียงกริ่งดังครุ้งคริ้ง ภายในร้านมีแสงสลัว กลิ่นกาแฟหอมลอยมา ยินดีต้อนรับค่ะ เสียงหวานดังมาจากเคาน์เตอร์ บาริสเตอร์สาวในชุดสีดำยิ้มให้ ปักษารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ขอกาแฟร้อน2 แก้วครับ ปักษาสั่ง บาริสเตอร์สาวพยักหน้ารับเริ่มชงกาแฟ ราตรีกระซิบกับปักษา ฉันรู้สึกแปลกๆ ราตรีพูดเบาๆ ใช่ร้านนี้มันผิดปกติ ปักษาตอบ บาริสเตอร์สาววางกาแฟสองแก้วตรงหน้า เชิญค่ะ เธอยิ้ม ปักษาเอื้อมมือไปจับแก้วกาแฟ แต่มือของเขากลับผ่านทะลุแก้วไป หืม น่าสนใจ ปักษายิ้มมุมปาก นี่มัน ราตรีตาโต บาริสเตอร์สาวยังคงยิ้มแต่ร่างของเธอเริ่มจางลง คุณคงรู้แล้วสินะคะ เธอพูดเสียงเศร้า ว่าร้านนี้ไม่ได้มีอยู่จริง เธอพูดต่อ บาริสเตอร์สาวเล่าเรื่องราวของเธอ ดิฉันชื่อมินตราเป็นเจ้าของร้านกาแฟแห่งนี้ค่ะ เธอแนะนำตัว หรือก็คือเคยเป็น เธอพูดเสียงเศร้า คุณเสียชีวิตแล้วสินะ ปักษาถาม มินตราพยักหน้า แต่ฉันยังไม่อยากไปไหน ยังมีเรื่องที่ค้างคาใจ มินตราพูด เรื่องอะไรเหรอคะ ราตรีถาม เรื่องของลูกค้าคนหนึ่งที่เสียชีวิตในร้านของฉัน มินตราตอบ หญิงสาวในชุดทำงานใช่ไหม ปักษาถาม มินตราพยักหน้าอีกครั้ง เธอชื่อพิมนาราเป็นลูกค้าประจำของร้าน มินตราเล่า วันนั้น เธอมาดื่มกาแฟเหมือนทุกวัน มินตราเล่าต่อ แต่จู่ๆเธอก็มินตราน้ำตาคลอ คุณคิดว่ามีคนวางยาในกาแฟหรือ ราตรีถาม ฉันไม่แน่ใจแต่ฉันรู้สึกผิดมาก มินตราตอบ ฉันเป็นคนชงกาแฟให้เธอ มินตราสะอื้น ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยว ผมจัดการเอง ปักษาพูด แต่นี่มันคดีฆาตกรรมนะ ราตรีทักท้วง ก็แค่หาความจริงให้เจอแล้วทุกอย่างจะจบ ปักษายิ้ม ขอถามหน่อยวันนั้นมีใครอยู่ในร้านบ้าง ปักษาถาม มีลูกค้าอีกสองคนค่ะ มินตราตอบ คนแรกเป็นหนุ่มออฟฟิศที่นั่งมุมโน้น มินตราชี้ อีกคนเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนั่งติดหน้าต่าง มินตราเล่า แล้วพิมนาราล่ะนั่งตรงไหน ปักษาถาม ตรงเคาน์เตอร์บ้านนี่เองค่ะ มินตราตอบ ปักษาเดินไปที่เคาน์เตอร์ เขาแตะมือลงบนเคาน์เตอร์ ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น พิมนารานั่งจิบกาแฟ เธอกำลังคุยโทรศัพท์ พรุ่งนี้ฉันจะบอกทุกอย่างที่นายทำ เสียงของเธอดังในความทรงจำ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมให้นายทำแบบนี้ เธอพูดต่อ แล้วภาพก็จางหายไป เธอคุยโทรศัพท์กับใครคะ ราตรีถาม ฉันไม่รู้ค่ะ แต่เธอดูเครียดมาก มินตราตอบ น่าจะเป็นเบาะแสสำคัญ ปักษาพูด แต่เราจะตามหาคนที่เธอคุยด้วยได้ยังไง ราตรีถาม ง่ายๆเลยเจ๊ดูในโทรศัพท์ของเธอสิ ปักษายิ้ม แต่ตำรวจคงยึดไปแล้ว ราตรีทักท้วง งั้นก็ต้องหาทางอื่น ปักษาพูด คุณมินตราครับจำได้ไหมว่าวันนั้นมีอะไรผิดปกติไหม ปักษาถาม มินตราครุ่นคิด จริงๆแล้วมีค่ะ มินตราตอบ ตอนที่ฉันชงกาแฟมีคนเดินผ่านหลังฉันไป มินตราเล่า แต่ฉันจำไม่ได้ว่าเป็นใคร มินตราพูดต่อ งั้นลองใช้พลังสัมผัสเงาดูไหม ราตรีเสนอ ต้องรอให้วิญญาณเข้าทรงเจ๊ก่อน ปักษาตอบ แต่ฉันควบคุมไม่ได้นะ ราตรีบอก ไม่เป็นไร รอเดี๋ยวก็มีเอง ปักษายิ้ม ราตรีรู้สึกหนาวขึ้นมาอีกครั้ง อามาแล้ว ราตรีพูดเบาๆ ร่างของราตรีแข็งทื่อ วิญญาณของพิมนาราเข้าสิง ปักษารีบคว้ามือราตรี ภาพความทรงจำปรากฏชัดเจน พิมนารานั่งที่เคาน์เตอร์ มินตรากำลังชงกาแฟ มีเงาดำผ่านไปด้านหลังมินตรา เป็นชายในชุดสูท เขาแอบใส่อะไรบางอย่างลงในแก้วกาแฟ นั่นมันปักษาตาโต เห็นหน้าเขาไหม ราตรีถามหลังจากฟื้นขึ้นมา ไม่ชัดเจน แต่ผมจำได้ว่าเขาใส่แหวนที่นิ้วนาง ปักษาเล่า แหวนแบบไหนคะ มินตราถาม แหวนทองเก่าๆมีอักษรสลัก ปักษาตอบ จริงด้วย ฉันเคยเห็นแหวนแบบนั้น มินตราร้อง ใครเป็นคนใส่คะ ราตรีถาม เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของพิมนารา มินตราตอบ มาดื่มกาแฟที่ร้านบ่อยๆ แต่วันนั้นไม่ได้มา มินตราเล่าต่อ หรือว่าเขาแอบมา ปักษาพูดเบาๆ จู่ๆไฟในร้านก็กระพริบ มีอะไรผิดปกติ ราตรีกระซิบ เงาดำเคลื่อนไหวที่มุมร้าน ระวัง ปักษาตะโกน วิญญาณร้ายพุ่งเข้าใส่พวกเขา อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ เสียงน่ากลัวดังก้อง ปักษารีบดึงเครื่องรางที่ลุงดำให้มาออกมา เจ๊หลบไปก่อน ปักษาตะโกน อย่ามาทำเจ๊ราตรีของข้านะเว้ย ปักษาตะโกนใส่วิญญาณ เครื่องรางเรืองแสง วิญญาณร้ายถอยกรูด นี่แค่เตือน ถ้ายังสืบต่อจะไม่มีใครรอดไปได้ วิญญาณร้ายขู่ แล้วมันก็หายไป นั่นมันวิญญาณอะไร ราตรีถามเสียงสั่น วิญญาณที่ถูกจ้างมาจากผู้บงการวิญญาณ ปักษาตอบ เช้าวันรุ่งขึ้น ปักษากับราตรีไปที่ออฟฟิศของพิมนารา แน่ใจหรือว่าจะเข้าไปได้ ราตรีถาม ไม่แน่ใจแต่ต้องลอง ปักษายิ้ม พวกเขาแอบเข้าไปในช่วงพักกลางวัน โต๊ะทำงานของพิมนาราอยู่ตรงนั้น ราตรีชี้ ปักษาเดินไปที่โต๊ะ เขาแตะมือลงบนโต๊ะ ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น พิมนารากำลังค้นเอกสารในคอมพิวเตอร์ นี่มันไฟล์บัญชี ปักษาพูด เธอพบการทุจริต ราตรีเดา ใช่และคนที่ทำคือปักษาชะงัก นี่คุณทำอะไรที่นี่ เสียงดังมาจากด้านหลัง ทั้งคู่หันไปมอง ชายในชุดสูทยืนอยู่ เขาใส่แหวนวงนั้น คุณภาคิน ราตรีอ่านป้ายชื่อที่อก ผมแค่มาดูที่ทำงานของพิมนารา ปักษาตอบ ไม่มีอะไรให้ดูแล้วออกไป ภาคินไล่ แหวนสวยดีนะครับ ปักษาพูด ภาคินชะงัก ผมว่าคุณรู้อะไรมากกว่าที่บอก ปักษาพูดต่อ ออกไป ไม่งั้นผมเรียกรปภ.ภาคินขู่ ปักษากับราตรีเดินออกมา นั่นแหละคนร้าย ปักษาพูด แต่เราไม่มีหลักฐาน ราตรีบอก มีครับในคอมพิวเตอร์ของพิมนารา ปักษายิ้ม แต่เราเข้าไม่ได้ ราตรีทักท้วง วิญญาณเข้าได้ ปักษายิ้มกว้าง คืนนั้น พวกเขากลับไปที่ร้านกาแฟ คุณมินตราครับช่วยอีกครั้งได้ไหม ปักษาถาม ยังไงคะ มินตราถาม ช่วยเรียกวิญญาณพิมนารามาหน่อย ปักษาขอ มินตราพยักหน้า เธอหลับตา ร่างของพิมนาราค่อยๆปรากฏ คุณพิมนาราเราต้องการความช่วยเหลือ ปักษาพูด ฉันรู้ว่าพวกคุณกำลังสืบเรื่องของฉัน พิมนาราตอบ ช่วยบอกรหัสคอมพิวเตอร์ของคุณหน่อยได้ไหม ปักษาขอ 1103 วันเกิดลูกสาว พิมนาราตอบ แล้วไฟล์หลักฐาน ราตรีถาม อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ สูตรกาแฟ พิมนาราตอบ ฉันแอบเก็บหลักฐานการโกงเงินบริษัทของภากิน พิมนาราเล่า เขาเลยฆ่าคุณ ปักษาต่อประโยค พิมนาราพยักหน้า แต่ฉันไม่อยากให้คุณมินตรารู้สึกผิด พิมนาราพูด เธอไม่ได้ทำอะไรผิด พิมนาราบอก วันต่อมา ปักษากับราตรีแอบเข้าไปในออฟฟิศอีกครั้ง พวกเขารอจนทุกคนกลับหมด รีบหน่อยกว่ารปภ.จะขึ้นมาตรวจรอบใหม่ ราตรีเร่ง ปักษาเปิดคอมพิวเตอร์ ใส่รหัส 1103 เข้าได้แล้ว ปักษาดีใจ เขาเปิดโฟลเดอร์สูตรกาแฟ นี่มันหลักฐานทั้งหมด ราตรีตาโต ส่งให้ตำรวจเลย ปักษาพูด จู่ๆไฟก็ดับ แย่แล้ว ราตรีกระซิบ เงาดำเคลื่อนไหวในความมืด บอกแล้วว่าอย่ายุ่ง เสียงน่ากลัวดังขึ้น วิญญาณร้ายหลายตนปรากฏตัว ผู้บงการส่งมาอีกแล้ว ปักษาพูด มากกว่าเดิมด้วย ราตรีกลัว ไม่ต้องห่วง ผมจัดการได้ ปักษายิ้ม ปักษาหยิบเครื่องรางหลายอันออกมา ลุงดำเตรียมมาให้พอดี ปักษาพูด วิญญาณร้ายพุ่งเข้าใส่ ปักษาโยนเครื่องรางใส่ แสงสว่างวาบขึ้น วิญญาณร้ายบางตนหายไป แต่ก็ยังเหลืออีกหลายตน มีมากเกินไป ราตรีตะโกน งั้นก็ได้เวลา ปักษาพูด ร่างของปักษาเปลี่ยนไป ดวงตาเรืองแสง มาสิถ้ากล้า เสียงของปักษาเปลี่ยนไป เขายกมือขึ้น วิญญาณของผู้พิทักษ์หลายร่างปรากฏตัว นี่มัน ราตรีตกใจ วิญญาณร้ายถูกกำจัดไปทีละตน อย่าคิดว่าจะชนะผู้บงการไม่มีทางปล่อยพวกแกไว้ วิญญาณร้ายตนสุดท้ายขู่ บอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับคดีของฉัน ปักษาพูด วิญญาณร้ายตนสุดท้ายหายไป ปักษาทรุดลงกับพื้น เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า ราตรีวิ่งเข้าไปประคอง ไม่เป็นไรแค่เหนื่อยนิดหน่อย ปักษายิ้ม นายเป็นใครกันแน่ ราตรีถาม ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ปักษาตอบ เช้าวันต่อมา ตำรวจบุกเข้าจับพากิน หลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผย ที่ร้านกาแฟ ขอบคุณมากนะคะ มินตรายิ้ม ฉันโล่งใจมากที่ความจริงถูกเปิดเผย พิมนาราพูด ตอนนี้พวกคุณไปได้แล้ว ปักษาบอก ค่ะฉันพร้อมแล้ว มินตราพูด ร่างของมินตราค่อยๆจางหาย ขอบคุณที่ทำให้ร้านกาแฟของฉันเป็นที่แห่งความยุติธรรม มินตราพูดประโยคสุดท้าย ลาก่อนนะคะ พิมนาราโบกมือ แสงสว่างวาบขึ้น วิญญาณทั้งสองหายไปพร้อมกับร้านกาแฟ ปักษากับราตรียืนอยู่ในตรอกเปล่า จบแล้วสินะ ราตรีพูด ใช่แต่ผมว่าเรายังมีอีกหลายคดีรออยู่ ปักษายิ้ม นายไม่เหนื่อยบ้างเหรือ ราตรีถาม เหนื่อยสิงั้นไปกินบะหมี่กัน ปักษาชวน อีกแล้วเหรอเบื่อแล้วมั้ง ราตรีบ่น ก็ไม่มีตังค์นี่เจ๊ ปักษาหัวเราะ ทั้งคู่เดินออกจากตรอก ที่ดาดฟ้าตึกตรงข้าม เงาดำยืนมองอยู่ น่าสนใจไม่คิดว่าจะเจอนายอีก ผู้บงการวิญญาณพูด คราวหน้าเราต้องได้เจอกันแน่ เขาพูดก่อนจะหายตัวไป ก็จบไปแล้วนะคะคุณผู้ชมทุกท่าน โปรดติดตามตอนต่อไป